ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Plus นะครับ ที่ผมได้ทำหล่น นะครับ ไปฟาดกับขอบเหล็กนะครับ ครับ ก็ท่านที่ใช้ Samsung นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ เวลาท่านไปซ่อมร้านนอกนะครับ ท่านอาจจะกลัวนะครับ หรือไม่ไว้ใจ ท่านไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวนี้มี service นะครับ เพียงท่านโทรไปที่เบอร์ call center นะครับ ก็หมายเลข หนึ่งสองแปดสอง นะครับ เดี๋ยวจะมี call center รับนะครับ ท่านก็บอกอาการชื่อรุ่นเลยนะครับ ครับพอ เรา เขาสอบถามเราเสร็จนะครับ เขาจะถามเราว่า เราจะสะดวกส่งแบบไหนนะครับ ให้ ให้เราส่งไปหรือให้เขามารับนะครับ ผมสะดวกเป็น ให้ทางเคอรี่มารับที่บ้านนะครับ ครับพอเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับ วันต่อมา เดี๋ยวทางเคอรี่ก็จะมารับวัสดุของท่านนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ค่าส่งท่านไม่ได้เสียนะครับ ทางบริษัท Samsung เป็นคนออกให้นะครับ พอถึง เครื่องถึงที่ศูนย์ Samsung นะครับ ทาง Samsung ก็จะโทรมา โทรมาแจ้งค่าซ่อมนะครับ แล้วเขาก็จะแจ้ง เอส เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ ข้อความบนหน้าจอตัวนี้นะครับ แจ้งค่าซ่อมมา ครับ พอเราโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แจ้ง ข้อมูลการโอนผ่านไลน์นะครับ หรือผ่านโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ เขาก็ ถึงจะซ่อมให้นะครับ ไม่ใช่ว่า ยังไม่โอนตัง เขาจะซ่อมให้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องโอนตัง แจ้ง หลักฐานการโอนนะครับ เขาถึงจะซ่อมให้ พอซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เขาก็จะโทรมาบอกอีกว่าตอนนี้โทรศัพท์ของท่าน ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ จะให้ ทาง Samsung ส่งกลับที่อยู่เดิมเลยไหมนะครับ ครับ ก็ของผม ทางศูนย์โทรมา ถามที่อยู่ในวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ มือถือก็มาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งไปวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่ หก นะครับ มิถุนายนนะครับ มือถือก็ ส่งมาถึงบ้านนะครับ ใช้เวลา ซ่อมประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะครับ ประมาณหนึ่งวันนะครับ กับภายในกล่องก็จะมี ใบนะครับ ใบตรวจเช็คนะครับ ใบตรวจ เช็ค หกสิบสี่ รายการนะครับ ภายในโทรศัพท์มือถือนะครับ ของผมซ่อมจอนะครับ จอใหม่สดใสน่าดูนะครับ ภายในกล่องครับ ครับภายในกล่องก็จะมีใบนะครับ น่าจะเป็นใบของทาง คิว ซี นะครับ ประเมิน ตรวจเช็คก่อนนำเครื่องออก ไปส่งลูกค้านะครับ ก่อนที่จะบรรจุ เข้ากล่อง ส่งนะครับ อันนี้เป็นใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จ ว่า ซ่อมอะไรบ้าง ค่าอะไรบ้างนะครับ เขาก็แนบมาให้นะครับ อันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับ ที่ผม เอาใส่โทรศัพท์ส่งไปนะครับ เขาจะมีกล่องใหญ่อีกกล่องหนึ่งนะครับ รอบข้างๆนะครับ ที่แพ็ค มาในกล่อง นี่ก็เป็นจอใหม่นะครับ ที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ฟิล์ม ครับ ก็จะมีฟิล์มอยู่นะครับ คือติดกันรอยมาให้เราเรียบร้อยนะครับ ผม โดนสองอย่างนะครับ เปลี่ยนหน้าจอกับเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ฝาหลังจะ มีรอยร้าวตรงกล้อง นิดนึงนะครับ นะครับ เปิดเช็คแล้วก็โอเคเลยนะครับ จอไม่ด่างไม่อะไรเลยนะครับ เพราะ เชื่อมั่นเลยนะครับว่าซ่อมในศูนย์ นะครับ มันต้องดีกว่าซ่อมข้างนอกก็เป็นได้นะครับ บางท่านกลัวนะครับ ไปร้านนอกนะครับ อย่างผมก็กลัวนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ซื้อมาในราคา สามหมื่นเอ็ด นะครับ ตอนนั้น ก็สแกนใบหน้าติดเหมือนเดิมนะครับ ลองทัชลองดูอะไรก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ลื่นเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามเช็คไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ส่งซ่อมทางศูนย์นะครับ เพราะว่า ไม่เคยส่งทาง เคอรี่เลยนะครับ เมื่อก่อนใช้ iPhone นะครับ ตอนนี้ลองมาใช้ Android ดูนะครับ พอทางศูนย์ซ่อมเสร็จนะครับ เขาจะแนบอะไหล่ ที่เขาถอดออกนะครับ อย่างจอนะครับ อย่างฝาหลังนะครับ เขาก็จะแนบใส่ซองมานะครับ มากลับมาให้เราด้วยนะครับ มาดูเป็น อุทาหรณ์นะครับ สอนใจนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีรอยร้าว นะครับ ของผมฝาหลังนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะเป็นรอยร้าวแบบนี้นะครับ ฝาหลัง ก็ ตัวตัวฝาหลังใหม่จะไม่มีเลข อิมมี่ตรงเล็กๆนะครับ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ ฝาหลังใหม่นะครับ จะมีแค่โลโก้ Samsung นะครับ ของเดิม ก็ จะสวยอยู่นะครับ อันนี้เป็น หน้าจอนะครับ หน้าจอเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนออก ยัง สวยอยู่นะครับ ข้างใน เนี่ยฮะ ข้างนอก พลาดไปนิดเดียวนะครับ ตกเป็นสิบรอบนะครับ ตกเครื่องนี้ตกเป็นสิบรอบนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีเคสป้องกันอยู่ แต่วันนั้น มันเอาหน้าลงแบบนี้นะครับ กระทบกับ สันของ เหล็กกล่องนะครับ แตกเลยนะครับ โป๊ะทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ก็เครื่องนี้ก็ซื้อเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีหกสามนะครับ ตอนนี้พฤษภาปีหกสี่ นะครับ ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับ ฉลองครบรอบหนึ่งปีด้วยการเปลี่ยนจอใหม่นะครับ ก็ไม่คุ้มนะครับ จอเดิมผมว่าจอเดิมจะดีกว่านะครับ ดีกว่า แบบไหน คือ แบบใจเรานะครับ มัน มัน มันดีในใจของเรานะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับ ก็ ซื้อมาแพงนะครับ ก็พยายามรักษาดีๆหน่อยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ